ตอนนี้
ลืม
ยังไงฮะ
อันนี้ขาดไม่ได้
นั่นก็คือ
เป็นสาหร่ายญี่ปุ่นใส่เข้าไป
มีความพิเศษยังไงบ้างครับอันนี้
อร่อยครับมันจะกรุบๆนะครับ
ครับผม
กรุบๆเป็นผักชนิดแรกๆเลยนะครับที่ลิ้นทานได้
เหรออันนี้เหรอ
เอ๊ะมันเป็นผักไหมฮะ
มันคือผักครับริท
อ๋อ โอเคครับ
สาหร่ายคือผักครับ
นี่ใส่เข้าไป
ครับหลังจากนั้น
เราไม่มีงานเนาะวันนี้ไม่เป็นไรครับ
นี่เลยครับ
เป็น
เป็นน้ำสลัด
น้ำสลัดก็
งาญี่ปุ่น
ราดลงไปเลย
ใจเย็นครับริทราดเลยเหรอ
เอา
ไม่ค่อยๆเทนิดนึงเหรอครับตักทีละช้อน
อ๋อครับครับ ชอบเค็มไหมฮะ ชอบแบบไหน
ด้านล่างบอกว่าไม่ชอบเค็มแต่ชอบริทค่ะ
โอ้งั้นถ้าชอบลิ้นก็ต้องชอบเค็มแล้วเหรอครับ
นะครับ
ไม่ค่อยอาบน้ำ ไม่ใช่
<laughs> ไม่พูดแบบนี้นะเราเป็นคนสะอาด
อ๋อครับลืมไปว่าเป็นคุณหมอนะครับ
ครับผม
ก็ถ้าเอาจริงๆนะถ้าเป็นรสชาติของลิศนะเวลาลิศสั่งสลัดลิศจะชอบขอน้ำสลัดเพิ่มเพราะลิศชอบให้มันแบบออกรสชาติเยอะๆเพราะว่าลิศกินผักไม่ค่อยเก่งไง
อ่ะ เพราะว่า ก็เลยเอานี้กลบเข้าไปกินง่ายหน่อย
ใช่เอานี่กลบเข้าไปก็จะใส่เยอะๆหน่อย
ครับ
ค่อยๆใส่แล้วกันวันนี้ก็คิดว่าบางคนอาจจะไม่ชอบทานเค็มๆ
อันนี้เป็น เมนูที่สามารถทำเองที่บ้านได้แต่ถ้าไม่อยากทำก็ไปที่ร้าน
ไปที่ร้านลิศได้ครับเกรียสคาเฟ่ครับ
ชื่อว่า Grace Cafe นะครับ ร้านมี2ชั้นนะครับคุณนี้จะอยู่ชั้น 2นะครับ
ชั้น2 ครับ ใช่ครับ
ครับพูดไปเรื่อยๆเลยครับดิครับ
เสร็จแล้วครับน่าทานมากขอเสียงปรบมือหน่อยฮะ
เมนูนี้ชื่อว่า
เอาลืมแล้ว
<laughs> อะไรอ่ะสลัดอะไร
สลัดวันละนิดกับริทเดอะสตาร์
อ้าวปรบมือ โชว์ก่อนโชว์เมนูของตัวเองหน่อยนะครับนี่ แฟนคลับถ่ายรูปซูมได้ไหมครับ ใครอยากลองทานนะครับก็ไปที่ร้านง่ายกว่านะครับเพราะว่าอันนี้คุณอาจจะได้ portion ที่เยอะเกินไป ร้านอยู่แถวไหนครับแฟนคลับครับ โอ้โหตอบได้พร้อมเพรียงมากนะครับนี่คือเป็น startup อีกหนึ่งคนที่ธุรกิจนี้จะต้องมีแฟรนไชส์ไปทั่วประเทศแน่นอน
อยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับ
อยากให้เป็นอย่างนั้นวางแผนธุรกิจต่อจากนี้เป็นยังไงบ้างครับริทครับ
ครับ คือเรื่องแฟรนไชส์ก่อนอันนี้ก็เคยคิดวางแผนนะฮะแต่ว่า
ครับผม
ด้วยที่หนึ่งคือแต่ละคนก็คือเวลาทำงานค่อนข้างน้อยแล้วก็คนบริหารงานน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาในเรื่องของการกระจายเขาเรียกว่าอะไรดูแลหนึ่งสาขาเนี่ยเรายังต้องแบบใช้เวลาค่อนข้างเยอะขนาดนี้แล้วถ้าเกิดเรามีสาขามากขึ้นเนี่ยจะขนาดไหนก็เลยคิดเรื่องนี้เป็นหลักมากกว่าแต่
ครับ อ๋อ ครับ ครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับการทำธุรกิจปรึกษาที่นี่ได้เนาะ
ครับ ครับ
ทางธนาคารออมสินนะครับ
มีคนช่วยให้คำแนะนำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมีคนให้กู้ด้วยครับ
อ๋อ
ถ้าไม่ได้เราเขาก็มากู้เราเนี่ยแหละครับลิศ
อุ๊ยช่วงนี้แฟนคลับไม่ค่อยไปกินที่ร้านลิฟ
อ๋อ
นี่ยอ
ทำยังไงดีฮะ
ดมันน้อยลงพอดีเลยนะฮะหวังว่า
<laughs> ต้องปรึกษาด้านนี้แหละพี่ว่าธนาคารก็ช่วยไม่ได้ไม่เกี่ยวกัน
ต้อง เอาเหรอ
ต้องขอร้องแฟนคลับช่วยไปกินหน่อยได้ไหมครับ
จริงๆ
ได้
เขาไปบ่อยเนี่ยเขาน่ารักมากเลยนะเนี่ยเขาไปที่ร้านลิฟเขาไปนั่งรอลิฟทั้งวันเลยแล้วก็สั่งน้ำแก้วเดียว
นะครับ ยังไง อันนี้คือชมใช่ไหม
ชม
ชม
เดินเข้าไป ลูกใครนะพนักงานถาม
ครับผม
รับอะไรดีคะ
ครับ
แฟนคลับอะไรถูกสุดนะคะ
<laughs> เขามาด้วยใจ
อ๋อล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไม่มีอย่างนั้น
ไม่มีอย่างนั้นไม่มีอย่างนั้นครับ
ฝากอีกรอบหนึ่งนะครับร้านเครียดคาเฟ่นะครับเปิดวันไหนเวลายังไงบ้างสำหรับคนที่อยากจะไปใช้ชีวิตสบายๆนะครับชิวๆที่ร้านของริท
ครับ ครับ ครับร้านเกรสคาเฟ่นาทีอยู่ที่เกรสคาเฟ่นะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
ใจเย็นใจเย็น
ตื่นเต้นนะครับธุรกิจเราจะโด่งดังนะครับ
โอ้ พูดดีพูดดีพูดดี
ฮะ ก็ร้านเคสคาเฟ่นะครับอยู่ที่หน้าซอยนะครับเพชรบุรี
ครับ
38/1 นะครับก็เปิดทุกวันนะครับวันไหนปิดจะมีการแจ้งทางหน้า IG ของร้าน
ไอจีชื่อว่าอะไรครับ
นะครับ เคสคาเฟ่เลยครับตามตัวเลย
สะกดเลย
CREADZCASE ครับนะฮะ
ใครที่ชื่นชอบสไตล์การตกแต่งเป็นสไตล์ loft เนาะแล้วก็มีกระจกรอบด้านสไตล์
ครับ
modern แบบนี้นะครับก็ไปโดนกันได้
ใช่ ใช่คือจริงๆไม่ได้มีแค่อาหารแล้วก็เครื่องดื่มอย่างเดียวนะครับจริงๆร้านนี้เป็น
มีอะไรอีกครับ
location ในการถ่ายพวก MV ละครซีรีส์อีกมากมายด้วยนะครับเพราะว่าร้านเราก็ตกแต่งมาให้อย่างที่บอกคือให้บรรยากาศมันสบายๆหายเครียดเพราะฉะนั้นใครเข้ามาในร้านเนี่ยก็จะชอบหนึ่งคือไม่ได้มาแค่ทานกาแฟอย่างเดียวได้มาถ่ายรูปด้วย
ว้า ว ครับ ครับผม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นนะครับไปมีความสุขชิวๆกันได้นะครับกับที่ร้านเกรซคาเฟ่นะครับอีกหนึ่งตัวอย่างของ startup เมืองไทยครับแต่ตอนนี้ปรบมือให้กับเมนูนี้ด้วยครับของคุณฤทธิ์เรืองฤทธิ์ครับณโอกาสนี้ครับจะขอเรียนเชิญนะครับผู้อำนวยการ